ไข่ดาวอยู่หรือเปล่าไข่ดาวอายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ไม่มาเลย
อ๋อไข่ดาวอายุเท่าไหร่นะ
ไอซีใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไอซีหนูใส่สิบสองไปอ่ะ
เอ้ยตอนนั้นจำได้ว่าสิบสี่ไม่ใช่
โอซียี่สิบแปด
ไม่ถึงป๊าเท่ากันเถอะ
เท่าเท่าเท่ากันกับป้าเหรอ
เท่าใครเท่าป้าเหรอ
ใช่
<laughs> ไปยี่สิบสี่
ไอ้เปรมได้ดิ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอไข่ดาวยี่สิบสี่แล้วเหรอ
ใช่หนูเพิ่งเรียนจบ
ฮะ
ไอ้น้องแดงก็ดิ
<laughs>
พี่ไข่ครับ
โอ้ ย
ไม่
ไอ้น้องแหละ
ป๊า เอ็ม จี นะคะป๊า เอ็ม จี นะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ครับ
ไอ้เปรมว่างี้
<laughs> เดี๋ยวเรากัน
โอ้โห
สวัสดีเปรม ไข่ดาวมันขอพรอะไรอ่ะ
หนูไม่เคยขอเลย หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีที่นี่อ่ะ
อยากบอกกับเธอว่า
มันไม่คุ้น
แล้วไปวงโนหรือเปล่า
วงนัวคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือน
แอร์ดรอปครับ
เหมือน airdrop ปะ
ใช่ครับครับหนึ่งหนึ่งเลย
หรือ airdrop เลย
ไม่มีชิง
อ๋อ ถ้าเราเข้ากดอะไรลูก
เอ่อ slash airdrop เหมือนเดิมเลยมีมันจะมีอันเนี้ยวงนัว
อ๋อเข้าเหมือน airdrop
ใช่ครับ
แนวเมื่อวานมีจะวิ่งไปแทงไข่ดาวใน airdrop <laughs> ตายไปคนเดียว
แล้วมีตาย
ตายสี่รออะไร
เอาไม่ใช่ไข่ดาวตาย
มีตาย
ยังไม่ถึงนี้เลยกำลังคิดอยู่
ยังวิ่งไม่ถึงไข่ดาวเลย
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมป๋ามาคนเไอ้ป้ามานี้แล้วไม่ชวนหมีมา
มีเข้าคนเดียวเมื่อวาน
เขาทิ้งไปอยู่กับทีมหนูเห็นอยู่
ใช่เขาไปอยู่กับแก๊งเขา เขามีแก๊งเขาไม่อะไรกับเราเลย
แก๊งเขามีเป็นสิบอะเจ็บใจมาก
เขาข่มเราได้ไงไข่ดาว ถ้าเขา
จริงจริงครับจริง
มีแก๊งเขาจะแบบ แอค
แต่แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คนมีแก๊งเขานอนตายไปสามรอบเนี่ย
ใครอย่าบอกว่าปลา
<laughs>
อ๋อ อ๋อนึกว่าอยู่ใน แอร์
โอ้โห เมื่อวานบอกเพื่อนให้ไปเอาฟ้าด้วย ให้ไปจัดการ สรุปไปจัดการผิดที่ ฟ้าบอกอันนั้นแก๊งฟ้าอีกแก๊งหนึ่ง
อ๋อเขาแบ่งทีมเหรอ
ใช่ครับมีสองทีม
โอ้เขามายกทีม เยอะเกิน
มี
อะไร
มีผมผมรบกวนมีบอกไข่ดาวขยับ ขวานิดนึง
รบกวนเลยเหรอ
รบกวนเลยเหรอ ต้องฝากเหรอ
<laughs> แล้วเมื่อกี้ใครจะเปิดหมวกนะ
เฮ้ยมีต้องไปเปิดรับรอง
ใช่ใช่ใช่ แล้วไข่ดาวเล่นกีตาร์
ไม่ใช่เอแดงเมื่อวานแดงร้องเพลงอะไรนะ
เป็นแดนเซอร์
เมื่อวานอะไรนะมิ
เมื่อวานตอนมิจะตอมอแดงร้องเพลงอะไรนะทองเนื้อเก้า
ฮะ
ฮะ
ร้องเพลงเหรอ
เอาเพลงที่มีเอาลงทองเนื้อเก้าอ่ะ
อ๋อ <laughs> คนรักที่รัก
มันว่ามีเหมือน <laughs> เหมือนลำยองทองเนื้อเก้าไข่ดาว
<laughs> มีได้ดูว่าไอ้นั่นอ่ะ
ดู
ดูจนจนจบเลยมั้ง้
โอ เขาโตเป็นหนุ่มแล้วไอ้คนนั้นอ่ะ
แล้วมันอะบอกว่าตัวเองอะเป็นคนนั้น
อืม บวชให้แม่ด้วยนะถึงแม่จะเป็นบ้า
<laughs>
ก็ไม่ทิ้งแม่
เขาเป็นลูกป้าแล้วน่ะ
ใช่
เอา
ไม่ไม่ใช่ลูกมิเกลแล้วเหรอ
กูนึกว่าว่าใคร
เออเดี๋ยวนี้ไม่เป็นลูกมิเกลแล้วหรอ ไข่ดาวลูกลูกมิเกลปาหลุยนะ ชื่อ twitch เนี่ย
อืม
จริงๆจะใส่ชื่อมีคนเดียว
<laughs>
มันกลัวป้าน้อยเหรอ
<laughs>
ผมชอบคุณเนาะ
ผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
ทำไมเสื้อผมมันเหมือนมัน <laughs> ไม่สะอาดนะ คือว่าอะไร
อะไรนะ
เสื้อผมเหมือนไม่สะอาดอ่ะ
ใช่ใช่เหมือน
เหมือนเหมือนไม่ได้ซัก
ใช่ใช่เปลี่ยน มันเปลี่ยนสีได้ไหม
แม่ แม่ก็ไม่เคยซักให้เลยนะ
มันดูมอมอมอ่ะลูกมันเหมือน เด็กวัดอ่ะตอนเนี้ย แล้วดูน้องเหมือน เหมือนลูกคุณหนูลูกคุณนายอ่ะ
เออ
พี่ชายหน้าเหมือนไม่อาบน้ำเลย
พี่แดงเออพี่แดงอยากมีสาวๆเยอะอะแต่งแบบป้าอะ รับรองสาวตึม
แค่เปลี่ยนทรงผมอะทรงผมป้าอะ
ใช่ใช่ทรงผมแบบนั้น
มีสาวเลย
อันนี้อันนี้จริงเพื่อนหนูใช้ทรงนั้นแล้วมีสาวเลย
เธอเธอฮะ เธอดูแฝด
เนอะ อ่า
มีเดดีด็อก
อันนี้ซักมาแล้วเนาะ
อะไรนะ
อันนี้ซักละ
ไอ้ดาว
ยา
ป้าไปซ่อมไฟมาได้ สามจุดเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ได้มีเตียงเลยเหรอ
ไปแอบซ่อมไฟมา ใช่
โห
ชิวๆเลย เงินแดงได้ห้าร้อยกว่า เงินเขียวอีกหมื่นกว่า
อ๋อ
ความหนาปากมันหนาไปปะ
ป้าให้มีสิ
มีอ๋อ
อะไร ป้าหลุยออกให้ลูกหน่อย ลูกฝากมา
<laughs> เหลือสี่อันตอนนี้แปดอะเจ็ดหก
เออเออประมาณนั้นแหละ
อุ้ย
อันเนี้ยบัตรออนเอาออกแล้วนะ
เอาออกแล้วใช่ไหม
แมนครับ
แล้วก็เพิ่ม เพิ่มเมคอัพหนาเป็นสาม
งั้นเหรอ
กูแต่งหน้าให้พ่อมึงจนกูแต่งให้เป็นทุกคนแล้วมั้งนี่ผู้ชายนี่
อืม เพิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน
อันนี้เพิ่มความหนาเมคอัพยัง
ค่ะพี่นะ
เมคอัพเป็นสามแล้ว
แดงเอาเลขเมค
สี่
พี่แดงไม่ใส่บัตรเหรอ
เขาเรียกอะไรวะ
เลขเมคอัพเหรอ
อืม
เออลืมเปลี่ยนสีผม
เมคอัพศูนย์นะ โอ้ยเริ่มหล่อแล้วเริ่มหล่อแล้ว
อันนี้ใช่ไหมครับดำเฮ้ย ยังปนเทาอยู่หรือเปล่า
ยังเทาอยู่
อันนี้ก็เทาหรือเปล่า
ใช่
พี่แดงลองหกสิบหกสิบดูไม่ก็หกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดหรือเปล่า
หกสิบเอ็ด
ใช่ไหม
อืม อันนี้อันนี้หกสิบหกสิบใช่ไหม เออเออเอออันนี้ดำแล้ว
ใช่หกเอ็ดหกเอ็ด
เออเออเอออันนี้ดำอันนี้ดำ ไม่เอาทรงผมป้าเหรอ
อืม
ไม่อยากหล่อเหรอ
อืมสาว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 ๆชอบเต็มเลยนะ
ทรงผมทรงผมเลื้อน อันนี้รอแล้ว ตอนนี้
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้ไปตกปลา ไม่มีตังค์ใช้แล้ว
รอลูกชายแต่งตัวนิดเดียวทำเป็นบ่น
ลูกชายคนเล็กแต่งตัวแป๊บนึงครับม้า
เหรอเธอสักใต้ตามมาเหรอ รอยอะไรอ่ะ
เออ รอยอะไรไม่รู้
ฮะ
เขียนว่าเกลวดิน
ไม่จริง
อืม
กูไปเอา
เอาจริงมันพิมพ์ได้มันเป็นภาษาโรมันเกลวลินโรมัน
ตอแหลแล้ว โดนรถชน
แต่ไม่เอาตำแหน่งน้องชาย
ทำไมหน้าผมมันเหมือนอายุโตแต่ แต่งตัวเป็นเด็กอะ หน้ามันไม่เด็กเลย เฮ้ย
น้องแดง
หรือว่า ต้องใช้หน้าไอ้หน้าสี่สอง หน้าอ้วนแต่มันดูเลือนอ๋อนี่นะนะ
เอาแบบนี้แหละเผื่อวันหนึ่งอยากโตเป็นหนุ่ม
พี่ไข่ดาวครับ
<laughs>
ไม่ได้นะครับ
<laughs>
อันนี้ เอ็ม จี นะ เฮ้ยขอโทษลูก
เฮ้ยผม
อุ้ย
ต้องเปลี่ยนทรงผมอ้ายลืมใส่กระเป๋า ลืม
เอาไปไปจบปูนกัน
แจงเอาหน้าขาวเหรอ
หน้าเหรอมิว่าหน้า
บัตรออนอะ
เอาบัตรขาวเหรอ
บัตรออนไม่ ไม่มันคือเมคอัพนะมีบอกว่าสี่สามสี่ใช่ไหมเมื่อกี้สีเมคอัพอะ
<laughs> เปลี่ยนจ้าเปลี่ยนจ้ามันก็เปลี่ยนสี
แต่มันแต่ผมก็ว่ามันแปลกๆนะ
มันสีขาวอ่ะ
แต่มันเปลี่ยนร้านค้าได้ ร้านทำผมได้อยู่
เออเออมันเปลี่ยนได้อยู่
ไม่ใช่ร้านค้า <laughs> ไม่เมื่อกี้โอ้ยเสียดายตังค์ไปแล้วสามหมื่นกว่าเหมือนกัน
ไปใส่นี่ เราจะไปใส่กันนี่
พาไปพาไป
ร้านทำผมครับ โอ้โอ
มีเมคอัพหนึ่งมันคือ มันไม่ใช่แก้มมันคือตา
อ้าวเหรอ มีบอกศูนย์
ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์นั่นแหละพูดผิด
อ้าวเหรอ มันไม่เหมือนกันเหรอมีดูจากของอยู่นี้อะ
เมคอัพศูนย์สีเมคอัพสิบสีเมคอัพหนึ่งสิบ สีเมคอัพสองศูนย์
เออเธอก็บอกลูกสิ เงียบอยู่นั่นแหละนิสัยไม่ดี
ไม่ถ้า ถ้าเป็นศูนย์มันจะเป็นแบบ
มันจะ
เอาเลขตามป้าเลย
แก้มแดงแบบกูนี่มึงเห็นไหมนี่
ไม่ใช่แก้มอะ
มึงลองดูก่อน
เป็น
อะไรเมคอัพ
อันนั้นมันตาเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ใช่ตาเหมือนไม่ได้เหมือนอะไรวะใครเอาพริกสาดใส่ก็ไม่รู้นะ
ไม่ก็เอาความหนาลดลงสิ
มันไม่ใช่แก้ม
ไม่
หน้าหน้าแดงสี่
ไง
ไม่ไม่อันนั้นหนูว่ามันเป็นเมคอัพเปล่ามันต้องเป็นบัตร
บัตรออนสอง สีบัตรยี่สิบสาม
ใช่ไหม
หน้าแดงสี่ บัตรออนหนาสองสีบัตรยี่สิบสาม
ใช่
เออแล้วทีนี้โอ้ยมึงก็เปลี่ยนเร็วนอ
นี่นี่นี่ไงแก้ม ป้าป้าพูดเร็วเงี้ย
เอาใหม่เธอไล่ไปทีละอันให้ลูกเมคอัพที่เท่าไหร่ เอาปกติ
คิ้วสองขนาดคิ้วสิบ สีคิ้วหกสิบสามเมคอัพศูนย์
ป๋าป๋าป๋าเร็วเกิน
ใจเย็น โอ้ย
<laughs>
ขนาดคิ้วสิบ
คิ้วสองขนาดคิ้วสิบ สีคิ้วหกสิบสาม เมคอัพศูนย์ความหนาศูนย์สีสิบ
หยุดก่อน เมคอัพศูนย์ ลูกกูพัฒนาการช้า
ความหนาศูนย์สีสิบ สีหนึ่งสิบสีสองศูนย์
อะไรความหนาศูนย์ได้ไง
ก็เขาก็มันเป็นศูนย์เธอจะให้เขาว่ายังไงก็มันเป็นศูนย์ไง
<laughs>
ลิปสติกแปดความหนา ถ้าลิปสติกไม่เอาปากเลยก็แต่งเอาแล้วก็หน้าแดงสี่บัตรออนหนาสองสีบัตรยี่สิบสาม
ช้าโอ้ยเร็วเกิน
บัตรอ่ะสีแก้มแดงหน้าแดงเท่าไหร่นะวะ
สี่ four หนา two สีบัตร twenty three
เธอบอกเลขสีปากด้วยเหมือนไปกินตับเด็กมาเนี่ย
เจที
มันไม่เหมือนเด็กแล้วสีเนี่ย
สี สีลิปสติกหนึ่ง ไฟติที สีลิปสติกสองที ห้าสิบสามกับสาม ลิปสติกนะสีลิปสติก
เออดูสว่างสดใสขึ้นมานิดนึงความหนาเหรอเธอ